ผมอาร์ทท่อซิ่งนะฮะ ดับเบิลยู สองสามแปด นะฮะ ชุด full นะครับทั้งท่อทั้งจูนทั้งกรองนะครับ มาดูงานนะฮะท่อซิ่งเป็นตัวแทนของกรอง บี เอ็ม ซี นะฮะ มีทุกรุ่นนะฮะที่จัดจำหน่ายตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์นะฮะ แล้วก็ยูโรคาร์หรือว่าจะรถญี่ปุ่นนะฮะ ทุกรุ่นเลยมีหมดนะฮะของแบรนด์ บี เอ็ม ซี W สองสามแปด ชุดท่อ ชุดกรอง และชุดจูนนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็ได้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า นะครับ คันนี้จะเน้นเป็นเหนียวแล้วก็แช่ยาวไม่จุกจิกนะฮะ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องเทอร์โบพังนะครับ เดี๋ยวดูกราฟนะฮะ นี่นะครับนี่ นะฮะ กราฟแรงม้าและแรงบิดนะฮะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ถามว่าจะจูนให้แรงกว่านี้ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการแช่แล้วก็ต้องการให้เครื่องยนต์เหนียวด้วยไม่ให้พังง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้เลยจบครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะฮะท่านไหนที่มี BENZ W สองสามแปด นะฮะหรือ Benz ทุกเจนนะครับ อยากให้ทาง อาร์ท ท่อซิ่งทำท่อและจูนนะใส่กล่องสเต็ปมีระบบเปิดปิดวาล์วเงียบได้ดังได้นะฮะแล้วก็เพิ่มความแรงขับสนุกแบบเหนียวทนไม่พังง่ายนะครับ มา อาร์ท ท่อซิ่งครับสูตรทับทิมทองหลอดด้วยครับ ขอบคุณครับ